ชายหนุ่มคนหนึ่งจากยุค 90 ในชนบท เขาใช้ทักษะการวาดภาพสุดเทพวาดภาพ 3D เหมือนจริงสุดๆ โดยใช้แค่ถ่านกับผงสีทำให้คนดูทางบ้านต้องว้าว เขาวาดกำแพงที่ทะลุพื้นถนน จนคนที่ผ่านไปแถวนั้นต้องทึ่งไม่อยากจะเชื่อในสายตา อีกครั้งหนึ่งเขาวาดทางเดินบนถนน จนสุนัขที่เดินผ่านมาคิดว่าเป็นของจริงและงุนงงเลยทีเดียว ต่อมาเขาวาดสุนัขล่าเนื้อ 3D ภาพเหมือนจริงมากจนคนที่เดินผ่านถึงกับสะดุ้งสุดตัว เขาชื่อวาจาง มาจากเมืองหนานผิง มณฑลฝูเจี้ยน อดีตครูสอนศิลปะมีพื้นฐานการวาดภาพเหมือนแน่นมาก วันหนึ่งขณะก่อไฟทำอาหารเขาเกิดไอเดียว่า ถ้าใช้ถ่านวาดบนพื้นจะเป็นยังไงนะ เขาลองทำและโพสต์ลงโซเชียล ผลคือไวรัลทันทีคนดูนับล้านแชร์และชื่นชม สิ่งนี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้เขาทำต่อ เขาเริ่มนำผงสีมาผสมกับงานวาด 3D ผลที่ได้เหมือนจริงจนแยกไม่ออกว่าจริงหรือหลอก ครั้งหนึ่งเขาโดนหมาแถวบ้านวิ่งไล่ วันต่อมาเขาวาดรูปหมีตัวใหญ่อยู่กลางถนน จนหมาตัวจริงวิ่งผ่านมาถึงกับเบรกหัวทิ่มแล้ววิ่งหนีกลับทันที แม้แต่กำแพงเมืองจีนก็กลายเป็นผลงานบนถนนของเขาเช่นกัน คนดูต่างชื่นชม และยกนิ้วให้เขาทั่วทั้งโซเชียล แล้วคุณคิดว่าเราควรจะสนับสนุนคนแบบเขาหรือเปล่า